โอ้โห
โอ้โหซิ่งซิ่งโอ้โห
โอ้โหโอ้ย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 ไปเร็วแล้วเร็วเร็ว
โอ้โหซิ่งโอ้โหโอ้โหโอ้โหซิ่งโอ้โห
โอ้ โหชน
ดีๆสิลูก เอามา
เอาเอาเอาโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โอ้โอ้ ไปเร็วไปเร็วโอ้โอ้โอ้จะเดินแล้วจะเดินแล้ว
เดินมันจะเดินอยู่แล้วเนี่ย
มันคลานมันจะเดินแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ของพังหมดโอ้ยขับชนนู่นชนนี่ขับดีๆเดี๋ยวลูก เดินดีๆ เออ
มาทางนี้มาหาแม่มา อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเร็วเลยเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้ไปเร็วเลยนะ โอ้โอ้โอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โหไปไกลแล้วไปไกลแล้ว มานี่มาเร็วมานี่มา
ไป ดูสิมันจะไปทางไหน
ไปชนนู่นนะดิ ปาด
นี่มานี่ปัดมา ปัดมาดิฟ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 ไปเลย ดิฟไปทางโน้น
มามานี่มาเออ เออ
เออมันใช้สองขาไปแล้วนี่ที่มันใช้ขาเดียวเลยมันใช้สองขาไปแล้วนี่ไป
อืม
มามาเออ
มันมันมันเริ่มรู้แล้วว่าต้องคุมไงฉลาด
โอ้ โอ้โอ้โห
ฉลาดมากลูกเยี่ยมมาก ไปหาแม่ไปแล้ว พอละ สายห้ากงดู นี่ เออสนุกใหญ่เลย โอ้ยชนแล้วเดี๋ยวหัวก็ชนหรอก
โอ้ ชน